สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พี่บิ๊ก
หนู ว่า พี่บิ๊กหล่อไหม
พี่บิ๊กเหรอ
แต่ถ้าให้หนูดำเหรอ
ทำถ้าชื่อ
ถ้าเห็ดหนัง ถ้าหลับมักผู้เบาเป็นระบอกคืออยากสวยอ่ะ
และสวย
มักผู้เบาเป็นไป
ไป
เป็นระบอก
ไปเร็ว ก็ไปศิลป
ปีหน้าสิมีผู้เบาวะปีหน้าผู้เบาหรือบอก
ผู้เบา
มักเบาเป็นแล้วที่ เป็นระบอก
ไปแล้ว
โอ้ยตาย
หาผู้บ่าวให้ดังด้วยนะ ขาเหรอ
วันนี้ซิวเกิดขึ้น มีรู
พ่อมาไปนะพ่อ
ฝุ่นเข้าไปแล้วมันอุดตัน
พ่อขอ
ขา
ไปนอนนอนนะ
ชุบพ่อหน่อยค่ะ หนูเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจของใครคะ
ของตาค่ะ
หนูเป็นคนเก่งของใครคะ
ของพ่อ
หนูเป็นคนที่น่ารักของใครคะ
ของพ่อ
และของใครด้วย
ของแม่
โอเคหนูต้องนอนหลับดีๆไหมคะ
ดีๆค่ะ
โอเคพรุ่งนี้หนูไปไหนคะ
ไปโรงเรียนค่ะ
ค่ะไปโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษไหม
ไปพานอนค่ะ
พานอนเนาะ
ค่ะ
ABC ไหมลูก
พี่ค่ะ
ที่อะไรคุณครูที่
คุณครูคุณครู
teacher
ชิ
โอเค say good night good night
Good night อ่ะ Good night FC
คุณนาย
bye.
บ๊ายบาย
โอเค